อ้าว สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube มื้อนี้ก็ผมนุ๊กดั้มซิ่งครับ มารับงานครับพี่น้อง รับงานต่อจากไอ้ลงคันนี้ครับผม เป็นดินนะครับ ดินปลูกครับ ได้มีบ่ครับ เดินหน้าไปอีก พอป่ะครับท่านเนี่ย พอแล้วครับ เป็นดินปลูกครับผม นี่ปุ๋ยพร้อมบ่เหรอ ปุ๋ยป่ะเหรอ เท่หลายป่ะครับอยู่เนี่ย เทเบิดเลย เทเบิดเลยครับ หมดเลยหมดเลย ครับไปเดินหน้าไป คันนี้แม่ลูกมายี่สิบเจ็ดตันครับ รถพ่วงครับ นี่ครับเราก็จะมาใส่คันของผมครับ ห้าตัน ครับผม จุดนี้ก็เป็นอำเภอโนนสะอาดครับบ้านหนองกรุงศรีครับ ผมก็สิ ก็ รับงานไปเที่ยวนี้ไปด่านซ้ายนะครับ ผมก็บ่เคยไปคือกันครับ รับงานไปด่านซ้ายครับในราคา หกพัน บาทครับ อันนี้อันนี้ผมก็บ่เคยรับเพื่อนนะครับว่าเพิ่นรับกันแบบใดแต่ว่า มันสองร้อย สามสิบสี่กิโลครับขาเดียวครับ สองร้อยสามสิบสี่กิโลขาเดียว ผมรับ หกพัน ผมบ่รู้ว่ามันถูกมันแพงนะครับ ผู้ใดมีความรู้เรื่องรับงานแบบนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับว่า มันถูกหรือมันแพงหรือว่ามันสมควรที่จะรับเท่าไหร่นะครับปกติผมก็แล่นแต่หินทรายตัวนี้ก็เป็นเจ้าแคทนะครับผม แคทจะมาตักให้ผมนะครับ เป็นแคทตัวไม้นะครับ ตักขึ้นรถให้ผมนะครับ เป็นดินปลูก มีอหย่างเนี่ย ส่วนผสม แคทตัวไม้นะครับผมยางงามเลยครับ จอดใส่ครับ
เพิ่นเริ่มไปครับว่าเป็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นครับโอ้ยเริ่มเริ่มโอ้ย
โอ้ย แคทตัวนี้มันเป็น
เริ่มว่าขับบ่เป็น
รถพ่วงออกได้บ่ล่ะ โอ้ครับ เพิ่นวน ถึงห้างบ่
อันนี้นายบอกว่าเอาจะคิ้วของหัวหน้า หาคิ้ว
ครับครับ
ไปบ่ล่ะหาคิ้ว
ว่าแต่บ่เกินขนาดว่าแต่บ่เกินว่าเป็นหยัง
มันบ่หลายเด้เนาะหาคิ้วบ่หลายเด้เนาะ
บ่หลายครับ
กีหนึ่งกุกีหนึ่งนี่คิ้วอ่ะ
บุงกี้ก็ตีบุงกี้ละคิวเหรอครับ มีสวดแม่น
หาตักเนาะ
แม่นครับ
เอาละครับถอยมานี่ด้วย
เอาไปถอยให้รถให้บาทเนี่ย เอาถอยมานี่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ถอยด่าเขาดีด้วย
อ่าถอยมาเนี่ยสิถ่ายคลิปฮะ สิถ่ายคลิปแล้วถอยถอย เอาสินะ
เออประมาณคิ้วล่ะ
ดินมันหนักบ่
มันหนักหรอกอ่าตัวนี้จะเป็นแคท สามสองศูนย์ตัวไม้นะครับ ตาขึ้นให้ผมครับ ประมาณหาคิวว่าสันมันว่า เดี๋ยวผมกลับไปได้เบิดล่ะเขาจะว่า บ่เกินนะครับ ระยะทางรับงานก็สองร้อยสามสิบสี่โลบ่มันบ่ อ่าผมก็รับมาในราคาหกพันบาทนะครับผู้ใดมีความรู้เรื่องรับงานก็ แต่ผมก็ว่ามันได้อยู่นะ ราคานี้ครับ หรือว่าคันถ้าผู้ใดต้องการให้ผมไปค้นคว้างกัน ก็ เอฟ ซี ในกระทะเขามา ในทางเอ่อ YouTube ได้นะครับผมหรือว่าก็ ในทางเพจช่องนุกดั้มซิ่งเลยนะครับ เป็นดินปูครับ รถเมื่อกี้ก็ใส่มา ยี่สิบเจ็ดตันครับแม่ลูกครับ ในควางซ้ำกันกับรถหกล้อเลย รถหกล้อพ่วงเลยครับ รถหกล้อพ่วงก็ใส่ได้ซ้ำกันนี่แหละยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตันนะครับ โอ้แมคโครเป็นคืองามแต่ว่าเนาะพี่น้อง
ตอนแม่พ่อมัน
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปปีน เขาด้านซ้ายครับ จะไปปีนในยังอ่ะโค้งลอยศพ ไม่เคยไปเทื่อ ก็จะได้ถือโอกาส
เดียว
เที่ยวนำเลยนะครับไปไปเที่ยว นอนข้างผู้เรือจะขึ้น
ดินปลูกเพื่อกันค่ะ ห้าร้อยต้น
ฮะ
ห้าร้อยต้นเอาดินปลูกไปกันค่าขาให้ที่รักห้าร้อย
อืม พอแล้ววะ
พ่อละตีไม่ไหวเนี่ย
หาคิวบ่โอ้ครับ
หน่อยค่ะ
บ่ เนาะ ประมาณ สามตัน ผมว่า
ประมาณสามตันเนี่ยนี่ผมก็หา
โอเคครับ นี่ ของน่าจะประมาณ สามตันนะครับ
โอ้ยน้อย
ซ้ำผมแล่นรถเป่าครับมื้อนี้
เอาลูกไส้เชียวนะ
อ่า
ไม่อยากถ้าเราไปซื้อดูเลยเด้อ
โอ้ ผมก็แล่นเป็นร้อยหมดแล้วรุ่นนี้ นี่ครับจุดนี้คืออำเภอหนองกรุงศรีเอ้ยบ้านหนองกรุงศรี อำเภอโนนสะอาด
เพิ่มมา
จังหวัดอุดรนะครับผมก็จะไป
เดี๋ยวจะพาผ้าเอา แนวขอบ
ด่านซ้าย
แนวขอบอีก
จังหวัดเลยครับ
อยู่วิสาหกิจ เออตรงนั้นอีกมันใส่รถ
เดี๋ยว โอ้ยสามตัน มันก็บ่หลายแล้วมันก็สิบ่ สิบ่ขึ้นภูเกียร์สี่พุ่นติ โอเคครับเดี๋ยวจังไดขนาดมี เดี๋ยวผมก็สิไปถ่าย
บ่แบ่งของขึ้นหรอ
เอา หาเพื่อเห็นมีวิวงามๆเดี๋ยวผมก็จะอาจจะถ่ายมาให้พี่น้องชาว เอฟ ซี ช่องดูลำซิ่งเบิ่งนะครับหรือว่าเห็นรถหนักบืนเขาบืนหยังทางพุ่นก็เพื่อมีช็อตเด็ด ก็อาจจะได้ชมกันนะครับ โอเคครับ จังไดก็คลิปนี้ก็คือเก่าครับผม
กดไลค์
ผู้ใดยังบ่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดไว้เลยเด้อครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
กดไลค์กดแชร์
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ